ผิวเนื้อนี่โอ้โหเป็นมันวับเลยทีเดียวเรามีรางวัลมอบให้ก่อนครับเมล็ดแตงโมตรา M16 มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านโชห่วยทุกร้านนะครับ ยาสมุนไพรจีนเครกคูบำรุงร่างกายของอาจารย์ทศพรตาทิพย์นะครับ ยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่น ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัด หลังคาเหล็กสตาร์เทคตราดาวเจ้าแรกที่ได้รับมอก.และ ISO ครับ ฮิโนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำยอดขายอันดับหนึ่งนะครับใช้แล้วต้องรวยฮิโนต้ารับประกันโดยเซียโอรานครับ ยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทา ลานกาแฟและสวนอาหารบ้านแกะบางบอน5บริการท่านด้วยกาแฟหอมอร่อยนะครับอาหารรสเยี่ยมโดยเสี่ยออสสมชายมณวิทยาการ เวเบอร์ไทเกรสกาวปูกระเบื้องสำหรับแผ่นใหญ่หินอ่อนมีแรงยึดเกาะถึง4เท่าปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ทุกครั้งบอกช่างใช้เวเบอร์ตราตุ๊กแก่ข้าวเกรียบโชก้ารสพริกหยวดอร่อยมีจำหน่ายแล้วที่เฟมิลี่มาร์ทและสุดท้ายครับสีสวัสดิ์เงินติดล้อของ่ายได้ไวโทร 088 088 0880 ครับเชิญบนเวทีครับ
มาถึงคู่ที่2เป็นมวยรอบฮุกเต็งกรุ๊ปครั้งที่10นะครับมุมแดงก็คือลูกนิมิตสิงห์คลอง4 123 ปอนด์1เป็น2คมศักดิ์หอมศีลน้ำหนักเท่ากัน123 ปอนด์เท่ากันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับเจ้าว่าบ้านไร่ขอเชิญชวนลูกศิษย์ทั่วประเทศร่วมสนับสนุนโครงการก่อสร้างคลองชลประทานผันน้ำจากเขื่อนลำคันฉูจังหวัดชัยนาทตอนนี้คุณสุเมธสุนทรวิภาสครับตัวแทนในเครือฮุกเต็งกรุ๊ปเป็นผู้มอบมาลัยนะครับฮุกเต็งกรุ๊ปนี่เป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตโกเซนคอนแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นกำลังใจนักชกคู่นี้ ทั้งนี้การสร้างเขื่อนดังกล่าวก็เพื่อเป็นการใช้เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคตลอดจนด้านการเกษตร ด้วยการบริจาคบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณรุ่นมหามงคลนะครับซึ่งหลวงพ่อคูณเป็นประธานจัดสร้าง บริจาคบูชาได้ที่ธนาคารกรุงเทพกรุงศรีทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ห้องอาหาร13เหรียญพระราม9ครับเลียบทางด่วนบางนางามวงวานและบางใหญ่โดยคุณสมชายนิตินวกุลลานกาแฟและสวนอาหารบ้านแกะบางบอน5บริการท่านด้วยกาแฟหอมอาหารอร่อยในบรรยากาศร่มรื่นพบกันที่บ้านแกะบางบอน5บริหารงานโดยเสี่ยออสคุณน้ำชายมณวิทยาการ 084 905 9098 นะครับ แล้วก็เรียนให้ทราบว่าขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลเฉลิมพระเกียรตินะครับ วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมวันนี้นะครับ 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่ลานกีฬาโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับรายได้นั้นหากค่าใช้จ่ายแล้วก็นำไปสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษาให้กับโรงเรียนจัดเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดีและนักเรียนที่ครอบครัวขาดแคลนทุนทรัพย์ บาทหลวงวิชุกร เกตภาพครับอธิการโบสถ์ฝากข่าวมาก็เรียนเชิญทั่วกันนะครับติดตามชมยกแรกเลยครับ
มาถึงมวยรอบฮกเทียนกรุ๊ปครั้งที่10ครับเมนูมื้อเที่ยงวันนี้คู่ที่2ลูกนิมิตสิงห์ทอง4ครับ ชูชาติโพเปี่ยมนะครับจากหนองม่วงลพบุรี180ครั้งชนะ120เป็นตระกูลมวยครับแพ้56เสมอ4สู้กับสองคมศักดิ์หอมสินศิวานนท์อวยพรครับจากบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ85ชนะ61แพ้22ลูกศิษย์ของครูตุ้มศักดิ์หอมสินครับคุณประสิทธิ์ครับ
ทางด้านของสองคมไว้ที่ผ่านมาถ้าแฟนศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ยังจำกันได้ดีก็แพ้ EP นะครับ
ครับ
แพ้ในพิกัด 125 ปอนด์ครับแต่ว่าวันนี้กลับมาต่อยในพิกัดเก่งของตัวเองนะครับคือ 123 ปอนด์ก็เป็นมวยรอบฮุกเทียนกรุ๊ป
โอ้ โห พอพิกัดเก่งนี่โดนเลยคุณประสิทธิ์ เอาละครับต้องดูครับรูปร่างนั้น โงเห้งดีเหลือเกินครับสองคม สนามมวยวงการมวยนี่สองคมนี่หลายค่ายเหลือเกินแต่นี่เป็นลูกศิษย์ของครูตุ้มศักดิ์หอมสินนะครับ สองคมศักดิ์หอมสิน
เฉพาะมวยรอบนี้ก็มีสองคมนะครับมีสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์กับสองคมศักดิ์หอมศิลป์ครับแต่อยู่คนละสาย
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับนี่เป็นมวยรอบฮุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่10เป็นรอบแรก นัดแรกของคู่นี้แต่ว่าเป็นคู่ที่2นะครับของมวยรอบนัดที่ผ่านมาดาราเอกชนะเด็ดเชียงขวัญนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวย
ติดตาม
ขยงโอ้โหแทงซ้ายครับนี่เจอกับตระกูลมวยนะคุณประสิทธิ์นะ
ครับ
หนองม่วงลพบุรีนี่แม่สี่พี่น้องเหลือ3แล้วเหลือ3เสียไป1ชกมวยทั้งบ้าน
เนี่ยครับถือว่าเป็นตระกูลมวยอีกตระกูลนึงครับ พี่ชายก็มีทวีศักดิ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านไอ้ต่อจากสืบทอดต่อจากคุณพ่อนะครับที่เสียไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
และหลังจากนั้นก็มีพี่ชายอีกคนพจสาร
ถือว่าเป็นตระกูลคนสู้คนครับ มวยไทยไก่เดือยครบเครื่องตระกูลนี้โพเปียม ถือว่าเป็นตระกูลนักสู้ ใช้ทีมงานไม่เยอะครับเอาครอบครัวคนมวยนี่แหละครับ เอาครับหมดยกแรกออกสตาร์ทเริ่มสนุกแล้วครับเดี๋ยว
เกี่ยวเจิ้งปู่เซนเกี่ยวหนังนึกถึงปู่เซนต้องเกี่ยวเจิ้ง026882324กาแฟบันแฟก็กาแฟสำหรับกัญชาจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งเป็นตัวแทนจำหน่าย 029180202 กาแฟบันแฟสูตรเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงซ้ายสูดดมตามบางตามคอและโรคหยดเดียวสดชื่น คมไวจนต้องราชาบายถาเพชรเท่านั้นครับช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างแกรนิตรู้จักดีสนใจติดต่อคุณป๊อปและคุณสุทัศน์ 0865714237 ฮิโนต้าครับเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสุดเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยฮิโนต้าสำหรับเกษตรกรตัวจริงติดต่อ 0899007779 ติดตามชมยกต่อไปครับ
วันนี้แฟนมวยพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยห้ามพลาดครับศึกวันรวมพลคนสมุยบวกเกียรติเพชรนะครับ คุณชุนเกียรติเพชรร่วมกับคุณสมชายภูลสวัสดิ์อธิบดีกรมประสานมิตรจัดรายการดีเลยนะครับที่หน้าสนามกีฬาพุหน้าเมืองไปดูยอดพนมกับปานเพชรเมืองไทยกับศักดิ์สุริยายอดทองไทยกับลูกแมนครับคุณประสิทธิ์ครับ
มวยดังๆทั้งสิ้นนะครับแฟนมวยชาวใต้ไปติดตามกันได้คืนนี้แหละครับ จบรายการศึกจ้าวมวยไทยก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลยครับกลับไปที่บนเวทีครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ดาวดังศึกวันทรงชัย เจอกับทางด้านของสองคมศักดิ์หอมศิลป์ลูกศิษย์ของกูตุ้มครับ นี่ถือว่าผ่านการชกรายการใหญ่ๆมาแล้วด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แม่ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ต้องบอกว่าอัดแน่นปังไปด้วยคู่มวยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้มีสายลมน้อยกับเพชรสยามอีกครับ
วันนี้ต้องบอกว่าแน่นโป๊กทั้งรายการครับเปิดหัวด้วยมวยรอบยาขยาตาหมาแดงก็สนุกแล้วนะครับ นี่เป็นมวยรอบฟุกเทียน ลูกนิมิตประเภททะเลาะไม่เลิกครับ5 ยกนี่ชนได้ตลอด ขณะที่สองคมนี่เตะแรงต่อยแรงรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินครับเดี๋ยวดูครับจะเคี้ยวกระดูกอย่างรุ่นพี่อย่างลูกนิมิตได้หรือเปล่า
เนี่ยครับแข้งซ้ายครับ ลูกนิมิตนี่ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะเลยครับ4ฟอร์มหลังชนะ3แพ้1ครับชนะนาคาชนะทักษิณเล็ก ชนะฝนหลวงและครั้งสุดท้ายแพ้ฝนหลวงนะครับ
ใช่ครับคอลัมน์นี้ของมวยสยามไม่ต้องไปสืบดับเซียนเลยคุณประสิทธิ์สู้แน่ครับกางเกงสีแดงเจอกับลูกศิษย์ของผอ.ตุ้มถูกคู่เลย คนละแข้งคนละตีนคนละทีครับภาษามวยมึงมากูไปคนละแข้งคนละดอก
เนี่ยครับแข้งขวาครับสองคม สองคมนั้นดูหน้าตาเรียบเรียบเฉยๆอย่างนี้ครับแต่อาวุธหนักหน่วงรุนแรงมากหมัดนี่อันตรายครับ อย่าเผลอนะครับลูกนิมิตอย่าเผลอครับ
อ้าวแล้วครับพอบอกว่าอันตรายสวนเลยครับลูกนิมิตไม่กลัวครับโอ้โหแต่ว่าแข้งหน้าของสองคมโดนแล้วสะเทือนเหมือนกันครับลูกนิมิต
เอาละครับแข้งขวาดำกันไปก่อนหมัดขวาจิ้มตามโอ้ย มีหมัดด้วยครับสองคมอัปเปอร์คัตโอ้พลาดไปนิดเดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
ทีวีสี 21 นิ้ว 2 รางวัลนะครับวันนี้เรียนเชิญคุณเรวดีคำพิลานะครับตัวแทนในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดมาจับรางวัลแจก ท่านผู้ชมทางบ้านที่ใช้ ผลิตภัณฑ์นะครับท่านแรกมาแล้ว มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คุณตองนามสกุลคลับสุวรรณนะครับอุตรดิตถ์แล้วอีกท่านหนึ่ง มาจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับคุณวงพนัสนามสกุลอิ่มทั่วแม่นามสกุลดีเหลือเกินนะครับถือว่าเป็นผู้โชคดีได้รางวัลทีวีท่านละ1เครื่องขอบคุณคุณเรวดีครับ
ก็นอกจากทีวีทุกสัปดาห์แล้วนะครับสิ้นเดือนยังแจกรถจักรยานยนต์เพิ่มอีก1รางวัลสิ้นปีแจกใหญ่ครับรถกระบะอีซูอีก2รางวัลรายละเอียดนั้นติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนบริษัทผู้เซ็งกรุ๊ป 57 727 30 เกษตรกรทุกท่านที่ซื้อปุ๋ยในเครือฟุกเต็งกรุ๊ปครับท่านจะได้รับคูปองเพื่อร่วมจับรางวัลในรายการศึกจ้าวมวยไทยช่อง3ถ่ายทอดสดชมทุกวันเสาร์จนถึงบ้านท่านเลยนะครับ แป้งขนมจีนพสทครับคุณภาพเยี่ยมผลิตเส้นได้เยอะสั่งซื้อได้ที่ 02 903 2225 นะครับ แล้วก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ดอกสว่านคมทนเร็วต้องดอกสว่านไทเทเนียมเบิร์กบริษัทวิทยุราชันจัดจำหน่าย 02 868 8058 และหลังคาเหล็กสตาร์เทคตราดาวไม่โกงความหนาหลังคาตราดาวเป็นเจ้าแรกที่ได้รับ ISO และมก. 044 ครับ 528 509 และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศติดตามชมยกต่อไปครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสองคมครับแข้งซ้ายนี่ฝังทั้งแข้งเลยครับแล้วก็ดูครับขวางหน้าดันแทงโอ้ ใครที่สบประมาทว่าสองคมไม่สู้เข่าครับน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
เอาละครับถูกคู่นะครับ แล้วก็วันนี้ศิษย์เก่าโรงเรียนบางน้อยหัวสิบร่วมพบปะสังสรรค์นะครับ ที่โรงเรียนนะครับวันนี้นะครับวันที่8มีนาหนานโคราชฝากประชาสัมพันธ์มามีมวยมันๆอีก20คู่ให้ชมครับ
แตกครับทางด้านของลูกนิมิตพลาดโดนคมศอกแตกแล้วครับเอาแล้วครับบวกแรกโอ้ยเนี่ยครับ สองคมนั้นบอกแล้วครับหมัดศอกนี่อันตรายมากครับ แล้ววันนี้เวทเก่งด้วยครับ123ดูครับเลือดกระจายเลยครับ
เอาละครับท่วมช่อง3ไปแล้วครับ ศึกจ้าวมวยไทย วันนี้เมนูมื้อเที่ยงในจี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ มันทุกคู่พะยะค่ะเอาไม่สนครับยิ่งบ้าเลือดครับทางด้านลูกนิมิตประเภทเห็นกินข้าวเลือดครับคล้ายๆฉลามครับคุณประสิทธิ์
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าลูกนิมิตนั้นเคยแตกเยอะกว่านี้มาแล้วนะครับ แตกเยอะกว่านี้มาแล้ว แค่นี้ถือว่าจิ๊บจิ๊บครับ
เอาละครับโอ้โห เลือดเละเทะเลย
แล้ววันนี้เวทเก่งด้วยครับ123ดูครับเลือดกระจายเลยครับ
เอาละครับท่วมช่อง3ไปแล้วครับ ศึกจ้าวมวยไทย วันนี้เมนูมื้อเที่ยงในจี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ มันทุกคู่พะยะค่ะเอาไม่สนครับยิ่งบ้าเลือดครับทางด้านลูกนิมิตประเภทเห็นกินข้าวเลือดครับคล้ายๆฉลามครับคุณประสิทธิ์
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าลูกนิมิตนั้นเคยแตกเยอะกว่านี้มาแล้วนะครับ แตกเยอะกว่านี้มาแล้ว แค่นี้ถือว่าจิ๊บจิ๊บครับ
เอาละครับโอ้โห เลือดเละเทะเลย กรรมการทางนุชเบรกก่อนให้แพทย์สนามดูครับ ดูว่ากรรมการหัวใจเพชรโดนจุดสำคัญหรือเปล่า ยังชกได้อ้าวละครับอย่างที่คุณประสิทธิ์เรียนไว้ หนักกว่าเธอหรือว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ
ถามต่อครับ สองคมนั้น นี่แหละครับ หมัดศอกอันตรายครับ ยืนนี่เป็นมวยขวาเลยครับจดมวยเป็นมวยขวาแต่ว่าเท้าซ้ายหน้าครับ เตะได้หนักเตะได้แรงจริงๆครับนี่ โอ้โห ลูกนิมิตนั้นถือว่าเป็นรุ่นพี่แต่ว่าวันนี้โดนของหนักเลยครับของรุ่นน้องไปแล้วดันดูครับดันจากอีกมุมหนึ่งเลยครับ
เป็นโก้ หล่นเลยครับ หักศอกทีเดียวครับ นับเลยครับทางวุฒิเรียบร้อยครับแค่5เท่านั้นเองครับ โอ้ โอ้โห ซ้ำไปดาบ2ครับ เดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกทีครับทีมงานศึกจ้าวมวยไทยครับ
แล้วแตกเยอะด้วยนะครับเลือดไหลโกรกเลยครับดูแพทย์สนามขึ้นไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีแพทย์สนามดูแลอย่างดีครับจากโรงพยาบาลศรีวิชัยนะครับ
ครับไปดูภาพช้าก่อนครับช็อตเด็ดของศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็ช็อตเด็ดช่อง3โป๊ะเข้าไปนี่ครับซ้ำที่เดิมครับ กรรมการธันวุฒิไวมากครับ นี่ครับพอร่วงแล้วขวางทันทีครับไม่ให้ซ้ำเยี่ยมยอดครับธันวุฒิรังรองนุสรณ์จบแค่ยก3นะครับ พักชมโฆษณาก่อนนะครับ